สวัสดีครับ พบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม โอ้โห ชุดเอี๊ยม ชุดใหม่ โอบบุญน้ำตาล เขียวน้ำเงิน ปะโถ อะไรจะหล่อเท่ขนาดนั้น โอบบุญเอ้ย โอ้โห เบอร์ 9 ด้วย โอ้โห เบอร์ 9 ด้วย เยอะ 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 เบอร์ 9 ด้วย โอบบุญ โอ้โห หล่อมากเลยลูกหลาน หล่อมากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ลูกบอลของเขาไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห เอาส่งมาครับ ส่งมา โอ้โห ล้นกันเลยครับน้องพี โอ้โห น้องพีส่งมาแล้ว เอาส่งให้น้องพี โอ้ย โอ้ย มาแล้ว โอ้โห เสร็จโอบแล้วตอนนี้ โอ้ย เสร็จโอบแล้ว โอบเลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้ว โอ้โห ไปล็อก ล็อก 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 ไปแล้วครับ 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 น้องพี น้องพีเตะมา โอ้โห น้องพีเตะมา โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เอาลิงชิงบอล เอาลิงชิงบอล เอาโอบมา โอบมา โอบทางไหน โอบทางไหน เอาไปแล้วน้องพี โอ้โห มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ เตะซ้าย โอ้โห โอบเตะซ้าย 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 อุ้ย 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 โอบเตะขวา โอบเตะขวา โอ้โห โอ้โห ล็อกหลบ ล็อกหลบ ล็อก ล็อก เอาหมุนติ้วแล้ว โอบบุญหาบอลไม่เจอ หาบอลไม่เจอแล้ว อู้ย หาบอลไม่เจอแล้ว หาบอลไม่เจอแล้ว อ่ะ ดึก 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 วิ่ง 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 หาบอลไม่เจอแล้วว้า ไหนบอล ไหนบอลอยู่ไหน โอ้ ไหนบอลอยู่ไหน โอบ โอบ บอลอยู่ไหนลูก โอ้โห กางเกงน้ำตาล โอ้ นักกีฬาชุดเอี๊ยม โอ้ นักกีฬาชุดเอี๊ยมไปรับรางวัลก่อน ไปรับรางวัลก่อน นักกีฬาชุดเอี๊ยม โอ้โห โอ้ ไปรับรางวัลก่อน โอ้โห โอ้ บางคนอ้อมคุณตาแล้วตอนนี้ อ้อมคุณตาแล้ว อ้อมคุณตาแล้วตอนนี้ เฮ้ย อ้อมคุณตาแล้ว เอ้ย อ้อมคุณตาแล้ว โอ้โห รูปหัวใจด้วย <laughs> ปาดโธ่ มีรูปหัวใจด้วย ปะโถ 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 โอ้โห โอ้ มีรูปหัวใจด้วย โอ้โห รูปหัวใจด้วย โอ้โห โอ้โห หล่อมาก หล่อมาก โอบบุญ เอาวนแล้ว วนแล้ว เออ ตามพี่แล้ว ตามพี่แล้ว <laughs> อ้อมพี่แล้ว ตามพี่แล้ว โอบบุญ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ย กางเกงสีน้ำตาล กระเป๋าสีน้ำเงิน ปะโถ ปะโถ มารอคักเนี่ย <laughs> อุ้ย อุ้ย ตามพี่แล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห เลี้ยงแล้ว เลี้ยงแล้ว โอ้โห ไปแล้ว เร็ว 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 ตามพี่แล้ว ตามพี่แล้ว เร็ว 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 อุ้ย หลบซ้าย อุ้ย หลบซ้าย หลบซ้าย นี่ ส่งมาแล้ว ส่งมาแล้ว โอ้โห นี่ โอ้ย โอบเตะผิด โอบเตะผิดแล้ว เอาไปนู่น โอบเตะผิดแล้ว โอบเตะผิดแล้ว เอา ตามพี่แล้ว ตามพี่แล้ว โอ้โห ซ้ายขวา <laughs> โอ้โห เอา เก็บมา เก็บมาเร็ว เอา ส่งให้พี่เร็ว ส่งให้พี่เร็ว ส่งมา ส่งมา เออ ส่งมา เออ เรียบร้อย เอา เลี้ยงไปแล้วครับผม ล็อกหลบ โอ้โห ซ้ายขวา โอ้โห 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 ไปแล้ว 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 โอ้โห โหม่ง โหม่ง โอบโหม่ง <laughs> เออ โหม่งพี่โล เอา หาบอลไม่เจอ เอ้ย ซ้าย หลบซ้าย หลบขวา นี่ ตอกส้นมาแล้วครับผม ตอกส้นมาแล้ว น้องพีตอกส้นมาแล้ว เอา โอบ โอบ โอบมาแล้ว โอบมาแล้ว เอา ส่ง ตัดเลย เอา ยิง ยิง โอบยิง โอ้โห เรียบร้อยครับผม โอ้โห เข้าไปแล้ว 1-0 นะครับผม ฟรีโกล <laughs> เข้าไปแล้ว 1-0 ฟรีโกล เอา โอบ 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 ไปแล้ว โอบ โอ้โห โอ้ เตะซ้าย เตะขวา โอ้โห ขาหลังด้วย เอา โอบ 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 ขาหลังด้วย โอ้โห เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว เอา เลี้ยวแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เตะมาแล้ว เตะมาแล้ว โอบ โอ้โห เอา ถอยไปเก็บบอลก่อน ถอยไปเก็บบอลก่อน อ้าว เหนื่อยแล้ว โอบ โอ้ เหนื่อยแล้ว โอบ คลุกฝุ่นแล้วตอนนี้ โอ้ นักกีฬาชุดเอี่ยม คลุกฝุ่นแล้ว นักกีฬาชุดเอี่ยม เอา หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง สาม เอา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ไปแล้ว ไปแล้ว นักกีฬาชุดเอี่ยม ไปแล้ว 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 ด้านพี่เหนื่อยแล้ว ว้าย นักกีฬาชุดเอี่ยมเรายังไม่เหนื่อย นักกีฬาชุดเอี่ยมเรายังไม่เหนื่อยครับ นักกีฬาชุดเอี่ยม โอ้โห เก่งมากเลยครับ นักกีฬาชุดเอี่ยม อ้าว ตอนนี้เป็นนักกีฬาชุดขาดแล้ว <laughs> เป็นนักกีฬาชุดขาดแล้ว โอ้ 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 ไหนไปบอกคุณตามาผูกให้ก่อนเร็ว บอกคุณตามาผูกชุดเอี่ยมให้ก่อนเร็ว โอ้ นักกีฬาชุดขาดแล้ว ตอนนี้ไม่ชุดเอี่ยมแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ย ชุดขาดแล้ว ชุดขาดแล้ว นักกีฬาชุดเอี่ยม <laughs> โอ้ วิ่งเฉยๆขาดแล้ว วิ่งเฉยๆขาดแล้ว ชุดเอี่ยม โอบบุญ โอ้ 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 โอ้ย ขาดแล้ว โอ้ย ขาดแล้ว ขาดแล้ว โอ้ <laughs> เดี๋ยวให้คุณตาผูกให้ใหม่ก่อน ผูกให้ใหม่ก่อนเลย นักกีฬาชุดเอี่ยมเร็ว โอ้ นักกีฬาชุดเอี่ยม โอ้โห คุณตาซ่อมชุดเอี่ยมให้แล้วตอนนี้ โอ้โห ชุดขาด เอี่ยมขาดแล้ว เอี่ยมขาดแล้ว แต่งใหม่ แต่งใหม่ ใส่ใหม่ครับผม นี่ ผูกใหม่เลย <laughs> โอ้โห คุณหนู คุณหนูโอบใส่ชุดเอี่ยม <laughs> โอ้โห ยังหล่อครับ ยังหล่อครับตอนนี้ โอ้โห ดูถุงเกง ถุงเกงมีเหรียญด้วย ถุงเกงมีเหรียญด้วยครับผม <laughs> ถุงเกงมีเหรียญด้วยครับ โอบครับ โอ้โห โอบชุดเอี่ยม โอบชุดเอี่ยม เอาเลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงแล้วครับ โอ้โห ซ้ายขวา โอ้โห ส่งวัยรุ่น โอ้โห พีพี พีพีว่าไง พีพีว่าไง <laughs> โอ้โห พีพีว่าไงครับ โอ้ พีพีว่าไง นู่น นู่น พีพีไปแล้ว โอ้โห ส่งมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ พีพีว่าไงครับ โอ้โห นี่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นักกีฬาชุดเอี่ยมไปแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ย หลบซ้าย โอ้ย หลบซ้าย เอาวิ่งอย่างเดียวแล้ว นักกีฬาชุดเอี่ยมมาเลี้ยงไปแล้วครับ เลี้ยงไปแล้วครับ โอ้ เลี้ยงไปแล้ว โอ้บุญ เลี้ยงไปแล้ว ขาหลัง นู่น ขาหลัง นี่ ขาหลัง <laughs> โอ้โห นู่น ขาหลัง อ้าว ไม่ไหวแล้ว ตามพี่ไม่ทันแล้ว ชุดเอี่ยม ชุดเอี่ยมตามพี่ไม่ทันแล้ว หงายท้องปางงางแล้ว ชุดเอี่ยม โอ้ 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 ตามพี่ไม่ทันแล้ว โอ้ ปักหมุดแล้ว โอ้ ปักหมุดแล้ว ชุดเอี่ยม หงายท้องปางงางเลยตอนนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้บุญหงายท้องปางงาง เอา สู้ต่อ สู้ต่อพี่ไหน สู้ต่อ อุ้ยยา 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 โอ้ สู้ต่อครับ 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 โอ้โห ไปแล้ว พี่เลี้ยงไปแล้ว เลี้ยงไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว พี่พีเดิน อ้าว วิ่งตามแล้ว โอ้บุญ วิ่งตามลูกบอลแล้ว วิ่งตามลูกบอลแล้ว โอ้โห ลูกบอลลูกสุดท้ายด้วยลูกนี้ ลูกสุดท้ายแล้ว เอา นักกีฬาชุดเอี่ยมเราทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าครับ ทันหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โห ทันหรือเปล่า โอ้โห อุ้ย ซ้าย ซ้าย เอา ขวา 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 ซ้าย ขวา เอา เลี้ยงไปแล้วครับ เลี้ยงไปแล้วครับ โอ้โห ตามพี่ไปแล้ว ตามพี่ไปแล้ว ตามพี่ไปแล้วครับ เอา ไหน ไหน พี่อยู่ไหน เอา พี่อยู่ไหน โอบเลี้ยงไปแล้ว โอบเลี้ยงไปแล้ว เร็ว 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 โอ้โห สุดพอดีเลยนะครับผม โอ้โห เช็คแฮนด์หน่อย เช็คแฮนด์หน่อย โอ้ เช็คแฮนด์หน่อย เช็คแฮนด์หน่อย โอ้โห เช็คแฮนด์หน่อย โอ้โห เช็คแฮนด์ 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 อุ้ย อุ้ย เช็คแฮนด์ โอ้โห เช็คแฮนด์ อุ้ย เช็คแฮนด์ เช็คแฮนด์ โอ้โห เช็คแฮนด์สูตรใหม่ <laughs> โอ้ เช็คแฮนด์สูตรใหม่ โอ้โห ฝรั่งเขาไม่เช็คแฮนด์อย่างนี้นะลูก <laughs> ฝรั่ง อย่างนี้เลย ฝรั่งเขาเช็คแฮนด์อย่างนี้ลูก โอ้โห คนละอย่างเลย คนละเช็คแฮนด์แล้วลูก <laughs> โอ้ เช็คแฮนด์ผิดสูตรแล้วโอบ เช็คแฮนด์ผิดสูตรแล้ว เอา เช็คแฮนด์ดีๆลูก เช็คแฮนด์ดีๆ โอ้โห นี่นะครับผม นักกีฬา โอ้โห นักกีฬาก่อนที่จะแยกย้ายนะครับผม ต้องเช็คแฮนด์ก่อน <laughs> โอ้โห เอาเล่นคนเดียวแล้วนักกีฬาคุบกบแล้วนี่ คุบกบแล้วนักกีฬา <laughs> นักกีฬาคุบกบแล้วตอนนี้ เฮ้ย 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 นู่นพี่ไปนู่นแล้ว พี่ไปนู่นแล้ว โอ้ พี่ไปนู่นแล้ว โอ้โห นักกีฬาชุดเอี่ยมนั่งหล่อๆเลยครับ โอ้ นั่งหล่อๆเลยครับ นักกีฬาชุดเอี่ยม <laughs> โอ้โห โอ้ นั่งหล่อแท้ โอ้ นั่งหล่อแท้ โอ้ นั่งหล่อแท้ โอ้ หงายท้องเด้อ หงายท้องเด้อ โอบเด้อ โอ้ย <laughs> โอ้ย เหนื่อยแล้วหนุนก่อนครับ โอ้โห เหนื่อยแล้วหนุนก่อนครับ หงายท้องปางง่างแล้วครับ นักกีฬาชุดเอี่ยม หนุน นอนก่อน พักก่อน พักก่อน พักก่อนเร็ว นักกีฬาชุดเอี่ยม พักก่อนลูก พักก่อน <laughs> โอ้ ตดแตก <laughs> นักกีฬาตดแตก <laughs> เอ้ย ออก ไม่ออก เตย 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 ปะ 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 โอ้โห เตยขนายซิ่ง เตยขนายซิ่ง ลูกบอลเกือบขิด โอ้โห เสี้ยววินาที <laughs> เสี้ยววินาทีเลยลูกบอลของเรา โอ้โห โอ้โห เสี้ยววินาทีเลยเนาะโอบเนาะ โอ้ เกือบแล้วโอบบุญ เกือบแล้ว เกือบจะไม่มีบอลเตะแล้วโอบบุญ บอลลูกสุดท้ายด้วย โอ้โห โอ้โห ซ้ายขวา ซ้ายขวา บอลลูกสุดท้ายด้วย อ๋อ เลี้ยงไปแล้วครับ เลี้ยงไปแล้วครับ โอเค โอ้โห นั่งหล่อๆ โอ้โห นั่งหล่อๆ เอ้ย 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 นั่งหล่อๆเลยครับ เอา อย่า เอา หงายท้องปางงางแล้ว หงายท้องปางงาง เอา หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง <laughs> โอ้ นักกีฬาชุดเอี่ยม เอา หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง สาม <laughs> โอ้ เบอร์ 9 อย่างดีเด้นี่ นักกีฬาชุดเอี่ยมเรา โอ้โห เอี่ยมเรา เอี่ยมเราช่างมอมแมมซะเหลือเกิน <laughs> โอ้โห โอ้โห ใส่ชุดได้มอมแมม โอ้โห พุ่งมาเลย โอ้โห โอ้ ชนกล้องเลย โอ้บุญ โอ้โห โอ้ย อุ้มบอลชนกล้องเลยบักอะ โอ้โห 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 อะไรจะเก่งขนาดนั้น โอ้บุญ โอ้โห ดาน บอลหาย บอลหาย ทำไงดีทีนี้ เอา บอลหาย ทำไงดี โอ้ หงายท้องปางงาง อุ้ย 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 เก็บมา เก็บมาแม่โอบ เก็บมาแม่ เอา เก็บมาเร็ว เก็บมาเร็ว เอา หนึ่ง สอง สาม เก็บมาเร็ว เก็บมา <laughs> เก็บมาแม่โอบ โอ้ โอ้ เอา หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง สาม เอา เก็บมา <laughs> โอ้ย บอลหาย ทำไงดีทีนี้ อุ้ย บอลหาย ทำไงดีโอบ อุ้ย ไปเก็บมาสิลูก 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 อู้ กางเกงหลุดแล้วโอบ กางเกงหลุดแล้วลูก โอ้โห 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 กางเกงหลุดแล้ว โอบบุญ กางเกงหลุดแล้วลูก อุ้ย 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 กางเกงหลุดแล้วลูก อุ้ย กางเกง โอบ โอบ กางเกงหลุดแล้ว ฟาวล์ ฟาวล์ ใบเหลือง ฟาวล์ใบเหลือง ฟาวล์ใบเหลืองลูก กางเกงหลุดแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ย กางเกงหลุดแล้ว โอบ <laughs> ไหน เก็บมาวะ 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 โอ้ย อ้าว พี่พีมาแล้ว พี่พีมาแล้ว พี่พีเก็บบอลมาให้แล้ว พี่พีเก็บบอลมาให้แล้วครับ พี่พี พี่พีเก็บบอลมาให้แล้วครับผม เอ้ย เอ้ย นักกีฬาชุดเอี๊ยม นักกีฬาชุดเอี๊ยม โอ้ อยากใส่ขาหน้าด้วย โอ้ โอ้ อยากใส่ขาหน้า โอ้โห ปักหมุดเลย โอ้ย ปักหมุดแล้ว โอ้ ปักหมุดแล้ว ปักหมุดแล้ว โอ้ อยากใส่ขาหน้าด้วย <laughs> เอา มาแล้ว ฟุตบอลมาแล้วนั่น นั่น พี่พีเอาบอลมาแล้วครับ พี่พีเอาบอลมาแล้ว โอ้โห พี่พีเอาบอลมาแล้วครับผม นักกีฬาชุดเอี๊ยม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอ้โห หนึ่ง <laughs> มาแล้วครับ ลูกบอลมาแล้ว นี่ ซ้ายขวา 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 เตะซ้าย เตะขวา เตะขวา นี่ เตะขวาครับ เตะขวาเข้าให้ เตะซ้ายเข้าให้ครับผม โอ้โห เก่งมากเลยครับผม เก่งมากเลย <laughs> โอ้โห เก่งมากเลยครับ โอ้โห โชว์พี่เลยครับผม โอ้โห โชว์สเต็ปการเตะครับผม นี่ นี่ <laughs> อ้าว นั่งคุยกับพี่แล้ว โอ้ย อุ้ย พี่ขอดูเป๋าก่อน พี่ขอดูเป๋าก่อน ไหนจักบาท จักบาท โอ้โห พี่บอกว่าจักบาท จักบาท โอ้ย 0 บาทมีบ่นี่ จกเบิ่ง อ่ะ พี่พีจกเบิ่ง โอ้ พี่พีจกดูแล้ว จกดูเป๋าแล้ว โอ้ย คลำดูแล้วไม่มีเลย โอ้ย ต้องล้วงดูครับ พี่พีต้องล้วงดู โอ้ เผื่อมีแบงค์ เผื่อมีแบงค์ โอ้ เผื่อมีแบงค์ อ่ะ พี่พีล้วงดูแล้ว โอ้ มีบ่ โอ้ย บ่มีเลย <laughs> โอ้ย บ่มีจักบาทบ่พี่พี โอ้ พี่พี พี่พีดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ย ห่วงด้วย ห่วงด้วย ห่วงเป๋าด้วย นี่ พี่พีล้วงดู โอ้ย บ่มีเงินซื้อนมจักบาทเลย โอ้ย กระเป๋าใหญ่ๆ บ่มีเงินซื้อขนมเลย โอบนี่ นี่ โอ้ย บ่มีเงินซื้อขนมเลย โอ้ พี่น้องเขาคุยกันละ พี่น้องเขาคุยกันละ <laughs> โอ้ย กระเป๋าใหญ่ บ่มีเงินจักบาทเลยลูกหลาน หุ่นบอลไปแล้วลูก เอา วิ่งแล้ว วิ่งแล้วลูกแล้ว โอ้โห วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว <laughs> โอ้ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องโอบบุญด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม